สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH อีกแล้วครับ ตู้นี้เป็นตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้วครับ เป็นไม้ปาติเกิล V สอง ครับ เป็น อี ที หนึ่งห้าหนึ่ง V สอง ตัวนี้จะมาแทนตัวเก่าครับ ขนาดสัดส่วนก็สูง หกสิบห้า ลึกเจ็ด ลึก หกสิบ กว้าง ห้าสิบ มีหูจับด้านละสองครับ นี่ เป็นหูจับยางด้านละสอง เป็นสี่ชิ้นต่อใบ เป็นฝาบน แล้วมีสเปคคอนด้านหลัง สองชิ้น เป็นตะแกรงปั๊ม พี วี ซี ครับ เหนียวๆเลย พร้อมโลโก้ครับ มีตีนด้วยนะครับ ตีน ตีนตู้ กันความชื้น นี่ครับ ท่านใดที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ด้านล่างเลยครับ ทำสีระเบิดอย่างดีครับ นี่ เป็นเม็ดๆเลยครับ สวยงามมาก ตู้นี้เป็นตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้ว ใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ แต่ว่าผมมีโปรโมชั่นเปิดตัว ยี่สิบหก ใบแรกครับ เป็นราคา เก้าเก้าเก้า ครับ ตองเก้าไปเลยครับ มีจำนวนแค่ ยี่สิบหก ใบเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจพร้อมดอกก็สามารถสั่งได้ครับ ทาง Line เลย ทาง Facebook ก็ได้ สวยงามครับ แพ็คแล้ว มีเยอะครับ ยังไม่ทำสี เดี๋ยวจะเร่งทำสีให้ครับ ท่านใดที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ ราคาเปิดตัว เก้าเก้าเก้า ตองเก้าเท่านั้น ราคาถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ มีจำนวน ยี่สิบหก ใบ เป็นตู้เปล่านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ